คุณโหงวเฮ้งแบบไหนมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงครับ ตาสองชั้น ดวงตากลมโต เห็นตาขาวและตาดำชัดเจน แววตาเป็นประกาย ปากได้รูปสีแดงสดใส รอยบนริมฝีปากเด่นชัด นะครับ ในบรรดาอวัยวะทั้ง 5 บนใบหน้า อวัยวะที่สร้างเสน่ห์ให้คนเรามากที่สุด ก็คือ ดวงตา กลมโต และริมฝีปากแสนเซ็กซี่ครับตำราโหงวเฮ้งกล่าวไว้ว่า หากมีตาสองชั้น กลมโต เห็นตาขาวตาดำชัดเจน รวมทั้งมีแววตาสดใส หรือที่เรียกว่าดวงตาพูดได้ หรือดวงตาสื่ออารมณ์ครับ ยิ่งหากดวงตาเป็นประกาย มีน้ำหล่อเลี้ยงตื้นขึ้นมา ดูหวานเชื่อม ก็ยิ่งทำให้รู้สึกเหมือนกำลังหว่านเสน่ห์นะครับ นอกจากต้องมีดวงตาพูดได้แล้ว ปากมีบทบาทสำคัญเช่นกันครับ ปากที่มีเสน่ห์ต้องเป็นปากที่ได้รูปสมส่วนครับ ริมฝีปากไม่เล็กหรือบางจนเกินไป ต้องมีปากใหญ่อวบอิ่มไม่ห้อย ริมฝีปากมีสีแดงสดใส รอยบนริมฝีปากลึกชัดเจน แบบนี้จึงถือว่า เป็นรูปปากที่เซ็กซี่ครับ ผู้ที่มีเสน่ห์ดังกล่าว มักเป็นคนสุขภาพแข็งแรง มีพละกำลังไม่ต้องหวังเสน่ห์ ก็มีแรงดึงดูดที่ทำให้ทุกคนอยากเข้าใกล้นะฮะ ส่งผลให้มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามโดยปริยายครับ แล้วคุณล่ะครับ เป็นคนดึงดูดเพศตรงข้ามได้หรือเปล่า อย่าลืมพิมพ์บอกกันในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจริงหรือไม่จริงครับ